กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ อ่าคือเก่าเหมือนเดิมกับแอดวิไลครับแนวทางตัวเลขครับมาในคลิปนี้ แอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางนะครับของแอดวิไลเองนะครับจะเป็นชุดบน อ่าหลังจากเมื่อวานนี้นะครับพ่อปล่อยไปแล้วนะครับชุดล่างนะครับ อ่าเมื่อคืนนี้แอดวิไลก็ได้คำนวณชุดบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเมื่อวานนี้ปล่อยคลิปไปนะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับกับผิดพลาดแค่ตัววงกลม ก็คือ แอดวิไลวงกลมนะครับไปที่ หลักหน่วยวงกลมหกนะครับตามที่จริงแอดวิไลจะวงกลมไปที่ห้านะครับ อ่าเพราะว่าชุดเน้นย้ำนะครับชุดล่างนะครับมีหนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้านะครับนั่นคือชุดล่างตัววงกลม อ่าแต่ว่า หลักหน่วยนะครับว่าจะวงกลมหาแต่ว่าไปวงกลมหกนะครับเกิดข้อผิดพลาดนะครับอ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ขอแก้ไข นะครับในคลิปเลยนะครับ อ่าเป็นห้านะครับไม่ใช่หกนะครับวงกลมไปที่ห้านะครับ อ่าขออภัย อ่าหรือว่าหกจะมากับบ่แน่บ่นอนนะครับ อ่า เพราะว่ามือไป ว่าจะวงกลมห้าแต่มือไปวงกลมที่หกนะครับ อขอแก้ไขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกัน ครับมาในคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางชุดบนนะครับชุดบน จะตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบอ นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดบน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกากัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับชุดบน อามือนี้นะครับแอดวิไลจะขอวงกลมให้เลยนะครับถือว่า สรุปให้เลยนะครับสำหรับชุดบนนะครับแนวทางของชุดบน นะครับ อันนี้กลับเป็นภาพบรรยากาศนะครับยังมืดครึมกันอยู่ บ่น่าไว้วางใจนะครับบ่รู้ว่าจะตกตอนใดนะครับตอนนี้ นะครับบรรยากาศยังมืดครึมกันอยู่ เรื่องของฟ้าของฝนนะครับ ตอนนี้ทางทิศตะวันตกนะครับถือว่ามืดมากอีกแล้ว ทางทิศตะวันตกนะครับ ทาง อำเภอไชยวานนะครับ มืดมาอีกแล้ว พอว่าบ้านแอดวิไลนะครับอยู่สกลนคร แต่ว่าอยู่ติด อุดรธานีนะครับอำเภอสองดาว ติดเขตชายแดน ฝั่งนี้จะเป็นอุดรธานี ฝั่งทางทิศใต้ นะครับจะเป็น กาฬสินธุ์ นะครับทิศใต้ นะครับ อ่าครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันชุดบน นะครับของแอดวิไลเองนะครับ อ่าครับคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าแอดวิไลได้คำนวณเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ อ่านำมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าชุดบนงวดที่ผ่านมาสะดุดนะครับ เอฟ ซี สะดุดเด้อครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อ่าชุดล่างก็มาตั้งแต่ อ่าเลข วิ่งเลขติดนะครับชุดล่างนะครับ อ่ามาเบิ่งกันนะครับงวดนี้นะครับคือ ชุดบนนะครับอ่ามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับ งวดนี้แอดวิไลคำนวณออกมานะครับเลขวิ่งนะครับได้ คิดว่ากะ มีคือไผบอนะครับ เอฟ ซี ได้เก้ากับศูนย์เด้อครับ เก้ากับศูนย์นี่ อ่าเป็นชุดบนนะครับเบิ่งให้ดี อ่าชุดจับคู่นะครับเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งชุดหลักสิบหลักหน่วยกันก่อน อ่าเบิ่งเลขหลักก่อนนะครับหลักสิบ สิบบนนะครับ อ่าสิบบนงวดนี้นะครับมี ศูนย์ สองสาม อ่าขออภัยครับ เจ็ดแปดเก้าครับอ่าเบิ่งผิดนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับ อ่าหน่วยบน อ่าหลักหน่วยนี่ อ่าหน่วยบนคือ ศูนย์สองสามครับ อ่า หน่วยบนถึงเป็นศูนย์ สอง สาม นะครับเอา ครับมาเบิ่งชุด จับคู่นะครับแอดวิได้จะจับออกมาให้เป็นชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวมีตัวเน้นย้ำให้นะครับเจ็ดศูนย์ครับคู่แรก เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ <coughs> ขออภัยครับ แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง ครับเก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง อ่ะครับมีแค่นี้นะครับ จับออกมาให้เป็นชุดเต็มนะครับจับออกมาให้เป็นชุดเต็ม อ่ะคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนกันบอแนวทางตัวเลขนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่นะครับ แคปหน้าจอกัน อ่ะครับ ขอทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับชุดบนงวดนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเป็นชุดบนนะครับ อ่าเก้ากับศูนย์นะครับเลขวิ่ง เก้ากับศูนย์ อ่า แอดวิไลขอวงกลมไปที่เก้า ศูนย์ขอให้เป็นตัวรองนะครับ อ่าขอให้เป็นตัวรอง หลักหน่วย หลักหน่วยขอวงกลมไปที่ศูนย์ อ่าหลักสิบ อ่า เอฟ ซี จะถามว่าไม่วงกลมหรือนะครับอ่ามีสิทธิ์มาเท่ากันนะครับหลักสิบ เจ็ดแปดเก้ามีสิทธิ์มาเท่ากัน นะครับ ก็เลยจะบอวงกลม นะครับ เอาครับขอทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณพ่อฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่าเลขวิ่งวงกลมไปที่เก้านะครับเป็นบนอย่างเดียวด้วยครับวงกลมไปที่เก้า ศูนย์เป็นตัวรองหลักสิบ เจ็ด แปด เก้าหลักหน่วย ศูนย์ สอง สาม วงกลมไปที่ศูนย์หลักหน่วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่มักน้ำแอดวิไลบอนะครับ อ่าชุดจับคู่ครับจับมาเป็นชุดเต็มครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ศูนย์สอง นี่คือเป็นชุดเต็ม อ่ะเน้นย้ำครับมาเบิ่งเน้นย้ำกันเลย แอดวิไลขอเน้นย้ำให้แค่ ขอเน้นย้ำให้แค่สามชุดนะครับ เอฟ ซี ขอเน้นย้ำให้แค่สามชุด ก็คือหลักหน่วยแอดวิไลเด่นศูนย์นะครับคู่แรกขอวงกลมที่ เจ็ดศูนย์ คู่ที่สองครับขอวงกลมไปที่ แปดศูนย์ คู่สุดท้ายครับคือ เก้าศูนย์ แอดวิไลบักศูนย์ครับงวดนี้ แต่เลขวิ่งเด่นที่เก้า เลขหลักหน่วยเด่นศูนย์นะครับก็เลยเป็นที่มาของ ศูนย์เป็นหลักหน่วยนะครับเจ็ด แปด เก้าหลักสิบสามารถมาได้ทั้งสามตัว เอาง่ายๆก็คือศูนย์เป็นหลักสิบ อ่ะชัดเจน อ่ะศูนย์เป็นหลักหน่วยขออภัยนะครับศูนย์เป็นหลักหน่วย เจ็ด แปด เก้าเป็นหลักสิบนะครับ เอามักสอบคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันแนวทางของชุดบนสรุปให้เลยนะครับ งวดนี้ทั้งบนทั้งล่างขอมาคลิปเดียวจบ อ่ะชุดล่างเมื่อวานนี่ก็ปล่อยไปแล้วนะครับแล้วก็แอดวิไลกับซี่แจงรายละเอียดไปแล้วนะครับที่ วงกลมหลักหน่วยผิดนะครับตามปกติแอดวิไลจะวงกลมไปที่ห้านะครับ แต่ว่ามือดันไปวงกลมที่หก อ่าบ่รู้ว่า อ่าแนวทางหนึ่ง หก สอง หก สี่ หกจะมากันบ่ <laughs> นะครับเอา นั่นคือในชุดเต็มเอามักชอบกาจัดได้นะครับสำหรับชุดล่างอันนี้เป็นชุดบนขอวงกลมให้สามคู่นะครับเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง สรุปให้ทั้งสองชุดไปแล้วนะครับแนวทางของแอดวิไลนะครับล่างก็สรุปแล้ว บนก็สรุปแล้วอย่าลืมนะครับสรุปให้เร็วอย่าลืมเป็นเด็ดขาด งวดนี้แอดวิไลมั่นใจว่า อาจจะมาบนมาล่างเลยก็ได้นะครับทั้งสองสุดที่ปล่อยไป อายุดีไม่แห้งครับโศกๆมันๆลำรวยให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ที่ประสบอุทกภัยข้าวครั้งนี้ให้ตลอดปลอดภัยทุกทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ